สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะนิวเอ็นกระดิกมารีวิวคัน ELEKTRA GOLD Series นะเพิ่งสั่งมาสดๆร้อนๆเลยนะ แล้วเราก็จะมาจับคู่ด้วยรอก Contra Max เบอร์ สามพัน นะ อันนี้สวยมาก รอกก็สวยคันก็สวยนะ คันเบ็ดนี้นะนิวเคยใช้มาแล้วนะ อย่างคลิปข้างต้นนะ อันนั้นอ่ะประมาณ สามหรือสี่ ปีที่แล้วนะนิวตัดสินใจขายไป ทีนี้นะนิวเสียดายก็เลยตามหากว่าจะเจอนะ คือมันเลิกผลิตไปแล้ว อันนี้นะนิวติดต่อกับบริษัทโดยตรงนะ ELEKTRA GOLD Series ที่นนิวสั่งมาเป็น แปด ฟุตนะ สอง ท่อน weight สายก็จะอยู่ สิบห้าขีดสามสิบห้า ปอนด์ blank เป็น blank X cross นะ ด้ามก๊อกเครื่องมาให้จากโรงงานนะ ตูดเป็นอลูมิเนียมแต่งนะทุกคน เอาไว้ตกสวายตกหน้าดินนะ เป็นคันสำเร็จนะ ราคาไม่แพงมากประมาณพันกลางๆ พันปลายๆ คันนี้นะนิวได้มา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะ ต่อไปนะนิวจะพามาแกะกล่องรอก Contra Max เบอร์ สามพัน นะ ตอนนี้นะนิวได้มาในราคา เก้าร้อย กว่าบาทนะราคาเต็มน่าจะอยู่ประมาณ พันสองร้อย ถึง พันสามร้อย บาทนะทุกคนนะนิวได้วันโปร ใครจะซื้อก็ดูวันโปรให้ดี ในกล่องก็จะมีถุงผ้าแถมให้นะ เป็นถุงผ้ากำมะหยี่นะทุกคน แล้วก็จะมีไดอะแกรมนะ มีแค่นี้นะ ไปรอกเบอร์ สามพัน เบรกที่เขาให้มาเนี่ยเขาบอกไว้ว่า ยี่สิบ โลเนี่ยทุกคน คือเบรกหนักมาก ตัวจริงนี่คือสวยมากนะ ตอนแรกนะนิวคิดว่ามันจะหนักนะ แต่คือมันไม่หนักนะทุกคน แต่ที่นะนิวชอบอีกอย่างหนึ่งคือแขนรอกเนี่ยเป็นแขนเกลียวนะทุกคน คือเนี่ยสวยไหมแขนรอกเปลี่ยนซ้ายขวาได้นะ ความลื่นของรอกเนี่ยนะนิวให้สิบเต็มสิบเลยนะ ราคาเนี้ยคือลื่นมาก แล้วเอามาจับคู่กับคัน ELEKTRA GOLD Series นะ คันนี้นะ สวยมากๆนะนิวเนี่ยชอบมากเลยนะ ลงตัวมาก เรื่องการใช้งานเนี่ยนะนิวยกให้เป็นที่หนึ่งในใจเลยนะ มันเป็นคันสำเร็จที่ไม่ต้องมาทำอะไรเลยนะ คันเบ็ดนี่คือเหนียวมากและส่งเหยื่อได้ดีด้วยนะนิวนี่ชอบมากเลยส่วนตัวเนี่ยถึงขนาดต้องไปตามหามาเก็บไว้ ใครเคยใช้แล้วมีความรู้สึกยังไงลองมาคอมเมนต์บอกนะนิวได้ วันนี้นะนิวขอตัวไปก่อนขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ